สวัสดีค่ะวันนี้แทย์จะมาอัปเดตนะคะหลังจากที่แทยมีแลนที่จะขยายร้านไอ้ไม่ใช่เขาเรียกแบบเพิ่มบริการนะคะหลังจากที่จะมีแค่เล็บมือก็จะมีเพิ่มเล็บเท้าขึ้นมาด้วยนะคะและแพยก็ได้ทําการเปิดรละสมัครช่างลงไปในหน้าเพจแล้วก็ในกลุ่มของช่างทําเล็บนะคะก็มีคนมาสมัครกับแทลวตั้งหนึ่งคนแต่แทยโดนเทค่ะพี่ช่างเขาไม่มาแล้วเพราะว่าเหตุผลสักอย่างแต่มันไม่ใช่พอยต์สำคัญของวันนี้นะคะแต่ว่าคลิปนี้จะเป็นบอกเกิดของครูสอนทําเล็บคนใหม่ หรือไม่อย่างที่บอกค่ะว่าร้านแพรเป็นร้านลับร้านทําเล็บลับในเต้นรถดนะคะก็จะมีพี่เซล์อิสระซึ่งแพรก็จะดึงตัวพี่เขาหแหละมาช่วยทําเล็บปัญหาอยู่ที่พี่เขาไม่เคยทําเล็บเลยมาถึงเกิดคลิปนี้ขึ้นมาเลยคะ่ะมาดูว่าแพรจะสามารถสอนพี่เขาได้หรือเปล่าถ้าพี่เขาทําเป็นก็แสดงว่าแพรสอนได้ถ้าแพาสอนได้ก็แสดงว่าแพรแพก็ต้องเปิดสอนได้ราไปดูกันเลยค่ะพี่ลิกไม่เคยทำมาก่อนใช่ไหมแม่ได้ทาอะไรก็ไม่เคยเยใช่ไหมคะ,คะ แต่เป็นทาธรรมดาค่ะทำเล็บปัจ้จานแยวเป็นหลักๆ2แบบก็คือเป็นแบบทาธรรมดาที่แบบบ้าๆนๆก็ทากันนะกะัแบซบอคือจะเป็นเล็บเจลที่ร้านทามาทำเล็บเจลคือมันจะอยู่ทนแล้วก็มันต้องใช้เครื่องอบในการท,ทําให้มันแห้ง เตรียมหน้าเล็บเราจะลงเบรคลงเพื่อให้มันสีมันติดทนแล้วก็หน้าเล็บมันแบบเรียบแล้วพอลงเบรคปุ๊บเราก็จะลงสีเจลสีอะไรก็ได้ที่ลูกค้าเลือกเราจะลง2ถึงสี่รอบถ้าลงแค่รอบเดียวมันจะสีมันจะบางแล้วมันจะไม่ทนถ้าลงเกินสีรอบสีมันจะหนาแล้วมันจะหลุดง่ายเอาที่นี่นะเห็นไหมว่ามันจะเป็นเงาเามันจะทาสีไม่ติดถ้ามันจะมันจะเงาเพราะฉะนั้นช่างเขาจะบัฟให้มันเป็นด้านๆ้านแบบนี้ค่ะมันจะติดทนกว่า พอมันเป็นดานดานแบบน,นี้ถ้าเราทาสีเลยอะ่ะมันก็จะเป็นขู่ค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องทาเบสก่อนอย่ยที่หนู่บอกคาให้มันเรียบแล้วก็ทาให้มันคนประาณนี้นค่ะประมาณนี้เลยแล้วก็ถ้าเป็น P ี c ซีอ่ะมันจะมีแบบเซียนก็เอาเล็บแคะเ,เล็บลูกค้าออกมาแล้วก็ปัดเซียนออกใช้บัฟนะคะจัดแบบนี้ใช่ค่ะก็คืออันนี้คือเราต้องการเอาแค่ความมันมันออกเฉยๆ,ๆให้มันดันๆก็คือต้องให้ตัวเลยนะคะ เรียนหน้าเล็บเสร็จปุ๊บต้องทาเบสวิธีทาก็คือเราจะทาจากตรงกลางก่อนแล้วก็ต้องปิดปลายทุกครั้งย้ำว่าทุกครั้งตั้งแต่เบสสีไปจนถึงท็อปถ้าสมมติพี่นิทาข้างบนก่อน,อนใช่ไหมคะแล้วค่อยมาปิดปลายตัวนี้ก็จะเป็นมุมหัวเพราะฉะนั้นต้องทำด้านข้างให้เรียบร้อยแล้วค่อยไปเริ่มข้างบนจบลงน,นคะค่ะอบทุกครั้ง60วิบมิลคิชิเปไน็นไงบอกรบแหวกกินน้ำหนักกินน้ำหนัก ตอนนี้พี่นิกเริ่มทาสีแล้วนะคะขายรถขายรถขายรถทำไมไม่ไปขายรถดูหน้าสิคะหน้าวันนี้วันนี้นะคะแพลนสอนพี่นิกรู้จักการทาเล็บเบื้องต้นแล้วก็อุปกรณ์เบื้องต้นนะคะพวกตะไบ,บแล้วก็ทาสีตอนนี้ก็เสร็จแล้วทำได้หนึ่งมือแบบประมาณ สามชั่วโมงทานอู่ประมาณสามชั่วโมงโอเคเลยใช่ไหมไม่มีอยไทำอีกใช่ไหมถือว่าโอเคเลยที่ำนี่แต่วอาจจะต้องแบบเก็บขอบนิดนึงส่วนตรงนี้เขาเรียกอะไรแงะออกเจ็บไหมคะพี่แงะเจ็บไหมไม่เจ็บใช้กรรไกรตัดหนังใช้ไยตัดเก็บประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะให้พี่นิกทำมือตัวเองก่อนจะเรียนรู้หนักมือค่ะลองมือมากัดไปเลยค่ะได้เลยเรยนเล่มือเดียววันนี้เป็นวันที่สองของการสอนพี่นิกนะคะพี่นิกเก่งมากอันนี้คือมือที่สองของพี่นิกนะคะเมื่อวานให้ฝึกที่แง่แม่บ้านไปหนึ่งมือแล้วก็วันนี้มือตัวเองหนึ่งมือสวยแบบสวยเลยจิบโคนแล้วก็ไม่เลอะด้วย ไม่ค่อยเลยแล้วโอเคแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่โอเขีมัน,มนสวยแล้วค่ะสอนท้ายแล้วเราก็จะไปล้างกันต่อเลยค่ะอันนี้เขาเรียกว่าน้ํายาอะซิโตนมันจะไม่เหมือนน้ายาล้างเล็บธรรมดาน้ํายาลาเล็บอันธรรมดาละ20บาทล้างไม่ได้น้ำสีเจลไม่ได้น้ํายาระเบิดสีเจลแล้วก็อันนึงก็คือจะใช้เครื่องเจียเราจะใช้ตะไบหยาบบัฟบเอาท็อปออกก่อนเพราะถ้าไม่เราท็อปออกมันจะล้างไม่ออก ที่เอาตองฮอปล่อยเพราะว่ามันต้องแบบกับกาวเก็บความร้อนน่ะค่ะไม่แบบซีดเอออกชูมาหนีอันนี้ขูดออกมาเลยเจ้าเคยขูดเหรอขูดถึงตาทั้งหมดตัวนี้นะคะถ้วใช้ล้างทีวีีให้ลูกค้าขั้นตอนคือเราเจียให้บางที่สุดเท่าที่จะบางได้แล้วก็ใช้ a า m o n ตัวนี้หลุดง่ายมากไม่ต้องเพืองแรงเลย วันที่3ของการฝึกพินิกทำเล็บนะคะนี่เราใช้ทรัพยากรบุคคลของเต็นท์ได้คุ้มมากอันนี้คือนองเว็บลูกชายคนเล็กของเจ้าของเต็นท์นะคะให้มาฝึกเป็นผู้ชายก็ทำเล็บได้นะคะทาสีดำเก๋ๆเดี๋ยวเราจะให้เวลาพีนิกกับนองเว็บทำเล็บให้เสร็จก่อนเราจะไม่กดดันเราจะออกไปขายรถต่ออีกประมาณชั่วโมงนึงแล้วค่อยกลับมาดูนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะขอดูผลงานหน่อยความคณลักี่ครับอันนีของเราตอนนี้ยิบเอาตัวรอดเยียบมาค่ะเน้นขึ้นจากเมื่อวานเยอะเลยนะคะแล้วก็ไม่เลอะเธอสวยค่ะวันนี้ให้เจ็ดเป็นสิบแอบสองพี่นิกนะคะวันนี้มีลูกค้ามาทำเล็บพอดีแล้วก็มีหลานด้วยก็เ,เลยให้พี่นิกลองล้างไม่เลยแล้วก็แจ้งลูกค้าว่าลูกเ้ามาผลงานอาจจะช้านิดนึงนะคะลูกค้าสนุกไหมคะ เป็นกำลังใจให้พี่นิกกันล วันที่ห้าแล้วนะคะวันนี้ได้ให้พี่นิกลองทำเล็บเท้าจริงๆเท<ๆ>้าก็ไม่ได้เก่งเรื่องเล็บเท้าเท่าไหร่อาศัยการทำเล็บมือเป็นแล้วก็มาแบบแอะดปเอาก็ฝึกด้วยกันอย่างที่เห็นนะคะที่โชว์ไปเมื่อกี้นั่งงมกับพี่นิกัน2คนแล้วก็อุปกรณ์ก็ยังไม่ครบอาจจะต้องซื้อโคมไฟเพิ่มพวกอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆที่มันยังขาดอยู่นะคะแต่ว่าขอแค่ทาทาโอเคก่อนตอนนี้เพราะลูกค้าก็เริ่มจองเข้ามาแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะในการฝึกเล็บเท้าวันนี้พี่บอกว่าถ้ามีไฟจะดีกว่านี้มากๆเดี๋ยวเย็นนี้เราไปหาซื้อไฟให้พี่ดีกันพี่หาไม่มีไฟนะแต่ว่าก็ก็ช้าอยู่แต่ก็ก็ส่งกับพี่ค่ะโอเคเลยพร้อมรับลูกค้าค่ะทุกคนตอนนี้มีลูกค้ามาทำเล็บแล้วนะคะเป็นลูกค้าแท้ คนแรกตอนนี้เราไปแท้พี่นิกทำเมื่อกี้เราเพิ่งไปทุวร์มาแล้วลูกค้าคนแรกของพี่นิกแล้วก็ลูกค้าคนแรกของรเราเหมือนกันรุ้งแทนเนี่ยหลังจากที่แพวโปรโมทลงเพจนะคะว่ามีบริการทําเท้าแล้วก็มีลูกค้าจองเข้ามาเรื่อยๆเลยแล้วตอนนี้พี่นิกก็ได้ทําลูกค้าแล้วนะคะ3ามคน อาจจะมีช้าบ้างนิดนึงนะคะคนนึงก็ตั้งเกือบ2ชั่วโมงแพลก็มีแบบลงมาช่วยบ้างอย่างที่เห็นเลยเพราะว่าก็เก่งใจลูกค้าตัวลูกค้าลอนะหลังจากที่เปิดให้บริการแบบเต็มรูปแบบมา2วันแล้วนะคะก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรก็คิดว่าต่อไปพี่นิกก็จะเก่งขึ้นแล้วก็ระบบก็จะดีขึ้นด้วยค่ะ สำหรับใครที่ดูจนถึงตอนนี้นะคะก็ขอขอบคุณมากๆค่ะที่แบบว่าเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะคะถ้ามีโอกาสมาลองใช้บริการที่ร้านแพลได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะ